โอ้ยซีรีส์โลกปีศาจโคตรสนุกเลยว่ะ เอาลุง วัน เออดิงั้นเอง ดูซีรีส์อะไรไม่รู้ โอ้ซีรีส์ โลกปีศาจอะ น่าจะ นะ ใช่ เดี๋ยวผมมาแล้วกัน โอเคเก็บกัน พอเรานี่ก็ เงินหลายพันเหมือนกันนะ ถ้ามันจับไปมันใช้ดีเด้อ ปืนในการจับมัน จะลงไปลึกกัน ไม้ตอนนี้ก็ไม่ค่อยหายากเท่าไหร่ ไม้ปกติก็หายากนะ เอาเดี๋ยวใครเนี่ย จึ๊บ กระโดด ฮึบกระโดดจึ๊บปึ้มจึ๊บโอเคปีนปีนปีนโอ้ยเช็ด โอเคปีน กระโดดไป ก็มีแค่ตรงนั้นนะที่ไม่เห็น เอ้ยตก เช็ด เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นนะลงโกเลมก็ เจ็บเจ็บเจ็บโอเคไม่เห็น อ๋อสวัสดี โอเคไม่น่าจะเห็นแล้ว อันนี้ลุงมีงานแถวนี้ไหมอ๋อมี ดูเหมือนว่าจะเป็น ที่รับขุดหินนะเนาะ ขุดหินโอเคเดี๋ยวผมลองไปทำงานดูกัน จะได้เงินตอบแทน ถามชาวบ้านดูก่อน อุ้ยตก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  ลุงคะที่ขุดหินด้วยทางไหนอ๋อ ตรงไปเลย โอเค จะไปไหนอ่ะไปที่ขุดหิน ครับ ข้ามภูเขาลูกนี้ไปเลยเดี๋ยวจะเจอที่ขุดหินแล้วเราอ้อมทำไม วะ เหนื่อยจริงบินไปเลยครับบิน หรือว่าจะลองเป็นหินตรงนั้น ลองเดินสำรวจก่อนแล้วกัน ฮะ เฮ้ย ใช่คุณแก้วใช่แล้ว จะมารับสมัครนะครับโอเคเลยวันนี้ช่วงนี้ขาดคนเลยนะ แล้วอุปกรณ์ครับอยู่ในกล่องนี้เลย แล้วไปได้เลย เฮ้ยชิต นี่ไง ทำไมเป็นทางอย่างนี้วะ แล้วทำไมไอ้เครื่อง ปั๊มหินมันขัด อ๋อมันจะพังอีกแล้ว นะวันนี้ลองกันเท่านี้ก่อนเดี๋ยวฉันซ่อมมันก่อน เฮ้ย ทำกัน ลูกหลานอีกเนี่ย เหนื่อยเลยนะเนี่ย โอ๊ยเจ็บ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  อันนี้อะไรวะเนี่ย ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า เดี๋ยวเข้าไปพักในบ้านก่อนแล้วกัน ดาดาเด ดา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 ดูสุดเป็น ก็จริงชิมิน เก็บดีชีไป เมื่อกี้ทำไม ทำไมหุ่นเหล็กตายล่ะ เอาเฮ้ยมันมาเรดโจมตีบ้านกูวะโอ้ my god อยู่เดี๋ยวนี้นะมึง โอ้ย มีการได้รับความเสียหายตรงไหนบ้าง โอ้ ใคร เคยบาดเจ็บตรงไหนบ้าง เฮ้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าการเดินข้ามต่อไปจะมาอีกเมื่อไหร่ เอ้ยเข้าบ้านนอนก่อนแล้วกัน เออ เอ้ยนอน อ่ะ ไปที่ไปดูก่อนแล้วกันปึ๊บ
แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมแกกลายเป็นผู้หญิงได้สงสัยน่าจะเป็น การผิดพลาดของการทดลอง